เทรนด์ของห้อง Data Center ในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นยังไง มันกระทบกับอาชีพ Audit ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ เรายังอยู่กันที่ report ของ ARK Invest นะครับ ซึ่ง report ตัวเนี้ยพูดถึงเทรนด์ของฮาร์ดแวร์ที่จะใช้ในห้อง Data Center ในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ report ของ ARK นะครับ report ของ ARK ครับเขาสรุปว่า Data Center เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับ เช่นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนความเร็วของ ซี พี ยู ชนิดของ ซี พี ยู นะครับทำให้มีต้นทุนถูกลงนะครับ แล้วก็เทรนด์ของ Cloud Computing ใช่ไหมครับทำให้มีการเปลี่ยนเทรนด์จากการใช้ ซี พี ยู ที่เป็นดั้งเดิมที่เป็น chipset แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็น ARM หรือ RISC-V นะครับ ผมต้องอธิบายคำว่า ซี พี ยู ก่อนครับ ซี พี ยู แปลว่า Central Processing Unit นะครับ หรือว่าเป็นแกนสมองของคอมพิวเตอร์นะครับทำให้คอมพิวเตอร์คิดเป็นนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู เนี่ยใน ซี พี ยู มันจะมี chipset อยู่ข้างในใช่ไหมครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนเนี่ยเขาจะใช้สถาปัตยกรรม ซี พี ยู พวกนี้ที่ชื่อว่า RISC นะครับ หรือ RISC ย่อมาจาก Reduced Instruction Set Computer มันคือ chipset ที่ใช้คำสั่งสั้นๆนะครับทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานเร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง RISC เนี่ยถูกใช้มาตั้งแต่ในยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ นะครับ ทีนี้เนี่ยผ่านมาในปี เก้าสิบ นะครับ มันมีเทคโนโลยีของ ซี พี ยู ใหม่ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ แปดสิบหก ของ Intel ครับ ซึ่งมันถูกใช้มาจนถึงปี สองพัน หรือปีปัจจุบันด้วยครับ ซึ่งชิป เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยที่เราคุ้นเคยอาจจะเป็นพวก ซี พี ยู ของ Intel Core i ไอ ไฟว์ ไอ เซเว่น ไอ ไนน์ ใช่ไหมครับ อันนี้แหละเรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ซึ่งจากในกราฟแท่งตรงนี้ครับ ในช่องตรงกลาง เห็นไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วเนี่ย สถาสถาปัตยกรรม ซี พี ยู แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย ถูกใช้ในตลาดถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็ระบบเก่าที่เป็นพวก RISC แบบเก่าเหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยทาง ARK Invest เนี่ยเขา forecast ไปครับว่าในอีกประมาณ เก้า ปีข้างหน้าครับ มันจะมีสถาปัตยกรรมใหม่ที่ชื่อว่า ARM กับ RISC-V ตรงนี้ครับ ที่ผมวงเนี้ยนะ ซึ่งจะเข้ามากินส่วนแบ่งตลาดถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่เจ้า เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย drop ลงมาจาก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วน Legacy หรือว่า ซี พี ยู แบบโบราณเนี่ยจาก แปดเปอร์เซ็นต์ จะเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่า Intel กำลังตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า ARM ในชิปเซตของ ซี พี ยู เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ARM เนี่ยย่อมาจาก Advanced RISC Machine นะครับ ซึ่ง มันเป็นเทคโนโลยีที่เอา RISC เนี่ย มาทำให้ ให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ หมายความว่า ซี พี ยู ของเราเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ARM เนี่ย เราเอามาใช้ในพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ รวมถึงแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตต่างๆนะครับ เนื่องจากชิปเซตของมันเนี่ยมีไซส์เล็กมาก แล้วก็เน้นการประหยัดพลังงานนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรม ARM เนี่ย ที่เราเห็นกันเลยชัดๆใน Apple ก็คือ Apple เอ สิบสาม นะครับ รวมถึง Samsung Exynos ก็ใช่นะครับ แต่ว่า Samsung ที่ผมเคยใช้ ซี พี ยู ตัวนี้มีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับของ ซี พี ยู นะครับ รวมถึงตัว Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตตัวใหม่ นะครับ แล้ว RISC ไฟว์ เนี่ยมันคืออะไร มันคือชิปเซตของ ซี พี ยู ครับที่เป็น Open Source นะครับ ที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปผลิตชิปเองได้ ซึ่งมันจะยืดหยุ่นกว่า ARM นะครับ ในขณะที่ ARM เนี่ยใช้ชิปเซตที่ เอ่อเป็นคำสั่ง ของ Intel หรือว่าผู้ผลิตที่ติดตั้งค่ามาตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย Data Center ต่างๆเนี่ยจะหันมาใช้ชิปเซตแบบ ARM แล้วก็ RISC ไฟว์ กันมากขึ้นนะครับ ส่วนกราฟของ report ในหน้านี้ครับ อธิบายถึงสถานการณ์อันยากลำบากของบริษัท Intel นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย Intel เนี่ยยัง ผลิตชิปเซตที่เป็นขนาด สิบ นาโนเมตรอยู่นะครับ ที่ผมวงอยู่เนี่ยก็คือ ขนาดของชิปเซตทางซ้ายนะครับ ข้างล่างคือปีนะครับ สังเกตได้ว่าขนาดชิปเซตของ Intel เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ สิบ นาโนเมตร ซึ่งในอดีตเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยมันลดลงมาตลอดเลย จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ นาโนเมตร เหลือ สิบสี่ นะครับ แล้วมันมามันมา freeze ตรงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยครับ ถึง สองพันสิบแปด เหมือนกับเทคโนโลยีหยุดนิ่งครับ เหมือน Intel ไม่ได้ออกชิปเซตที่เล็กกว่าขนาด สิบสี่ นาโนเมตรเนี่ยมานานแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยออกมาแค่ สิบ นาโนเมตรนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยพูดถึง Moore's Law นะครับ Moore's Law เนี่ยบอกว่า จำนวนทรานซิสเตอร์ครับที่สามารถบรรจุลงในชิปเซตต่างๆเนี่ย จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ สอง เท่าในทุกๆ สอง ปี หมายความว่า ซี พี ยู เนี่ย ขนาดชิปเซตเนี่ยมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ ไม่สามารถเล็กลงได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งโลกของเราปัจจุบันเนี่ยใกล้ขีดที่จะไม่สามารถลดลงได้อีกแล้วนะครับ สอดคล้องกับสถานการณ์ของ Intel ในรูปนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ คู่แข่งของ Intel อย่างเช่นไต้หวัน Semiconductor ใช่ไหมครับกำลัง ผลิตชิปเซ็ตขนาด ห้า นาโนเมตรนะครับ ซึ่งเล็กกว่าของ Intel ลงไปอีก สอง เท่านะครับ จาก สิบ เป็น ห้า ซึ่ง Intel ลำบากแน่นอนแล้วครับตอนนี้ สไลด์ในหน้านี้ครับ แสดงให้เห็นถึงเทรนด์ที่ Developer หรือว่าโปรแกรมเมอร์ต่างๆ เนี่ย เขาเขียนโค้ดลงไปบนสถาปัตยกรรมแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก ใช่ไหมครับ ซึ่ง Apple ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนครับจาก เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็นการเขียนโค้ดลงไปบน ARM แทนนะครับ ในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งทาง ARK เนี่ยเขาทำนายว่าปี สองพันสามสิบอะครับ สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก ของ Intel ครับ ใกล้จะถึงจุดจบครับ เพราะว่าการมาของ ARM นะครับ ซึ่งเขาก็ forecast กันนะครับว่า ARM เนี่ยจะเป็นมาตรฐานใหม่ของระบบคลาวด์นะครับ ซึ่งดูจากกราฟตรงนี้ครับ เขาจะบอกว่า performance เนี่ยของ ARM ดีกว่า Intel นะครับ รวมถึงต้นทุนต่อชั่วโมงด้วยครับที่ ซี พี ยู รันได้นะครับ อาจจะเป็นค่าไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ของ ARM เนี่ยจะต้นทุนถูกกว่า Intel นะครับ แล้วก็ performance ต่อชั่วโมงด้วย ARM ทำได้ดีกว่าถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดไปครับกราฟในหน้านี้ครับ เขาทำนายว่ารายได้จาก เทคโนโลยีของ ARM กับ RISC-V เนี่ยครับ มันจะเติบโตขึ้นถึงร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ แล้วทีนี้มันกระทบกับอาชีพ audit ยังไงล่ะ แน่นอนว่าจำนวนชิปเซ็ต ที่มันมีขนาดเล็กลงใช่ไหมครับ แล้วก็ เทรนด์ของการใช้ Cloud Computing ใช่ไหมครับ ที่ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ย เขาแทบจะไม่เก็บหรือมี Data Center ไว้ที่ Main Site แล้วนะครับ เทรนด์มันจะเป็นการ outsource vendor ข้างนอกอะครับ ให้มาดูแลระบบ Cloud Computing ของบริษัทแทนนะครับ อนาคตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการการที่ Audit นะครับ ไป observe server room เนี่ยจะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าข้อมูลทั้งหมดน่ะ ถูกเก็บไว้ที่ vendor นอกบริษัททั้งหมดนะครับ Audit อาจจะต้องเปลี่ยนขั้นตอนการตรวจสอบครับ ไปตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ on-site ของ vendor แทนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเทรนด์ของ Data Center ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาของคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ